ฟังเสียงจิต
พินิจเสียงธรรม
การแผ่เมตตาจิตอย่างเนี้ยแผ่บ่อยๆก็ คนที่รักตัวเองแล้วก็จะได้ถนอมตนเอง ทำให้ตนเองอยู่ในศีลในธรรม แล้วถ้าเราไม่ไปทำเหตุที่ไม่ดี ผลไม่ดีมันก็ไม่เกิดขึ้น แล้วเมื่อเราทำเหตุที่ดีผลที่ดีมันก็เกิดขึ้น เสร็จแล้วเราแผ่ให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย แผ่ให้บุคคลอื่นให้บุคคลผู้ใกล้ชิด ที่เรารักเรารู้จักแผ่ให้กว้างออกไป ท่านบอกว่าใหม่ๆห้ามอย่างเดียวคือไม่ให้แผ่ให้คนตาย คนที่เรารักเนี่ยที่เขาตายไปแล้วเราไปแผ่เมตตาให้นึกถึงเขามากๆคิดถึงกลายเป็นเสียใจไปโอ้ยเขาไม่น่าจากเราไปแล้วเลย เพราะฉะนั้นท่านเลยยังไม่ให้แผ่ให้คนตาย ท่านแหละเพราะแผ่ไปแล้ว กายที่จะเป็นเมตตากับกลายเป็นเสียใจไปเลย มันพอรักเขามากแล้วเขาจากไปซะแล้วคุณตาไปแล้วคุณยายไปแล้วคุณพ่อไปแล้วสามีไปแล้วภรรยาไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยท่านไม่ให้แผ่เมตตา กับให้คนที่เสียชีวิต แต่เมื่อเมตตาจิตเรามั่นคงแล้วเราจะแผ่ทั่วไปได้แล้วแผ่ไปไม่เจาะจงบ้างเจาะจงบ้าง ทีนี้การแผ่เมตตาเนี่ย มันก็ทำให้จิตของเราไม่มีโทสะและรู้จักการให้อภัย นะ แล้วความสุขมันก็เกิดขึ้นกับใจของเรานะ ความสุขมันเกิดขึ้น ท่านบอกว่าคนแผ่เมตตาบ่อยๆแล้วหลับก็สบาย มันไม่กังวลเนี่ยมันไม่กังวล ตื่นก็แช่มชื่นเพราะว่าเพราะว่าหลับสบายแล้วตื่นมาก็เลยเรียกว่านอนเต็มอิ่ม คนที่นอนไม่เต็มอิ่มนั่นก็คือหลับแต่มันหลับครึ่งครึ่งหลับเหมือนรู้ตัวหลับเหมือน มีฝันอะไรอย่างเงี้ยบางทีหลับแล้วเหมือนไม่หลับเออ นั่นก็คือมันพักไม่ได้เต็มที่กายก็พักไม่เต็มที่จิตก็พักไม่เต็มที่ ทีนี้มันก็เกิดอะไรขึ้นล่ะฝันร้ายสิฝันไม่ดีฝันหนุนฝันนี่ฝันอะไรก็ไม่รู้เออ แต่ถ้ากังวลไปแล้วไปฝันไปเห็นตัวเลขเขาก็อาจจะชอบใจ ไม่เสียทีที่ได้นอนไม่เต็มอิ่มแต่ว่าฝันเห็น เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราแผ่เมตตาท่านบอกว่าหลับก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุขฝันก็ไม่ฝันร้ายฝันเรื่อง ถ้าจะฝันก็ฝันแต่เรื่องที่ดี แล้วก็ พอเสร็จแล้วท่านบอกว่าเมตตาจิตเนี่ยก็จะทำให้เป็นที่รักของคนทั่วๆไป มันเป็นเสน่ห์ในตัว พอคนแผ่เมตตาบ่อยหน้าตาอิ่มเอิบแจ่มใส สายตาที่มองใครก็ไม่ได้มองแบบไม่พอใจหรืออะไรมันพองแบบมีเมตตากรุณาอยู่ในมันออกมาแสดงออกมา แสดงออกมาทางสีหน้าสีตาผิวพรรณอะไรต่างๆท่านบอกว่าคนแผ่เมตตาบ่อยๆหน้าตาก็ผ่องใส เป็นที่รักของมนุษย์เป็นที่รักของเทวดา ยาพิษอะไรต่างๆสัตราวุธก็ทำอันตรายไม่ได้ เพราะคนที่มีเมตตาจิตแล้วเนี่ยคนเขาก็ไม่มาคิดร้ายว่างั้นเถอะเขาก็ไม่เอามาเอาอาวุธร้ายมาใส่หรือถ้าหากว่ามีลูกหลงมา หรือจะมีใครมาทำร้ายเขาจริงๆท่านบอกว่าเมตตาจิตเนี่ยมันกั้นได้ กั้นได้เหมือนพระนางสามาวดี นางพระนางสามาวดีเนี่ย จะถูกพระเจ้าอุเทนยิงด้วยลูกศรนะถูกนางมาคันธิยาใส่ร้าย พระเจ้าอุเทนนี่โกรธนะ ให้นางสามาวดีเนี่ย ยืนเข้าแถวกันกับบรรดา นางสนมกมนันทั้งหลายเนี่ย พระเจ้าอุเทนซึ่งความจริงแล้วมีทรง รักนางสามาวดีมากแต่ว่าพอถูกใส่ร้ายซะจนนั้นนะ ก็เงื้อลูกศรจะยิงพระพระนาง สามาวดี สั่งให้บริวารทั้งหมดทุกคนบอกให้แผ่เมตตา เราจะไม่โกรธพระเจ้าอุเทนไม่โกรธใครทั้งนั้น มันเป็นเวรเป็นกรรม เพราะนั้นก็แผ่เมตตา พระเจ้าอุเทนยิงลูกศรมาพอลูกศรมาพอลูกศรมาถึงสามนางสามาวดีลูกศรกลับไปหาพระเจ้าอุเทน พระเจ้าอุเทนตกใจว่าอุ้ยนี่ขนาดลูกศรมันไม่มีชีวิตนะเนี่ยมันยังรู้คุณของนางสามาวดีดูสิ เออ กลับไปหาพระองค์ท่านตกใจเลยอืม นี่ไงพลังพลังแห่งเมตตาธรรมเพราะนั้นท่านบอกว่าสัตราวุธก็ทำอันตรายไม่ได้
พระราชปฏิภาณโสภณ มานพ ติคยาโน วัดราชโอรสาราม แสดงธรรมเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ บ้านจิตสบาย กรุงเทพมหานคร